สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ับ เอ็มไทยข่าวภาคซ่า
Mthai ข่าวภาคซ่า โอ้โห วันนี้เดียนสะบัดบ๊อบเกือบพังเลยนะคะ
โอ้โหฮะผมก็มาซะได้
มาในลุคแบบคุณนายมากเลยอะวันนี้
คุณนายกับคุณชายนะครับ ก็มาคู่กันนะฮะวันนี้
ใช่ค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้เลยฮะ
กับช่วงแรกของเรานะคะ ช่วงขยี้ข่าวเด่นค่ะ แต่ก่อนจะขยี้นั้นวันนี้เรามีประเด็น SMS อะไรคะ
ซึ่งวันนี้นะฮะเป็นประเด็นที่ว่านะครับผมเห็นด้วยหรือไม่นะฮะถ้าในอนาคตเนี่ยมีหุ่นยนต์ทำงานแทนพวกเรา
ค่ะ เฮ้ยน่าสนใจ
เห็นด้วยหรือไม่ยังไงนะครับ ส่งมาได้นะฮะคือใครไม่เคยสมัครมาก่อนเนี่ยพิมพ์
ค่ะ
A นะครับแล้วส่งมาที่ 482 5555 นะครับผม 10 SMS 10 บาทเท่านั้นเองนะครับผมแล้วถ้าหมดแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
10 SMS เนี่ยจะส่งเข้ามาอีกอยากคุยเพิ่มพิมพ์
อ่า
B นะฮะตามด้วยข้อความนะครับ ส่งมาที่ 482 5556 นะครับผม
ค่ะ
และส่วนสุดท้ายนะฮะ MMS ครับใครอยากโชว์หน้าโชว์ตาให้เราดูนะ
อ่า
ว่าหน้าตาหล่อเหลาแค่ไหนนะฮะ
ใช่
นอกจากหนูน้อยใส่หมวกคนข้างล่างนี้แล้วนะครับผมส่งเข้ามาได้นะฮะ
<laughs>
MMS นะครับ 15 บาทต่อข้อความนะครับ ที่เบอร์ 482 5553 นั่นเอง
ค่ะ ถูกมากด้วยนะ
ถูกมากนะ 15 บาทเอง
ใช่ค่ะ อย่าลืมส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับประเด็นที่ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่กับการที่จะมี
ครับผม
robot ทำงานแทนคน
ใช่แล้ว
แต่ก่อนจะไปถึงช่วงขยี้ข่าวนั้น เรามีเรื่องน่ายินดีมาเสิร์ฟคุณผู้ชมกันค่ะ
น่ายินดีมากๆนะฮะ
ใช่ค่ะ ในเมื่อ toohit.net นะคะ ได้มี
ครับผม
บริษัทที่จัดการเรื่องของจัดอันดับเว็บไซต์ที่มีการเข้าชมมากที่สุด ได้มอบรางวัลให้กับเว็บไซต์ mthai.com ค่ะ 2 รางวัลด้วยกันนั่นก็คือรางวัลแรกค่ะ
สองรางวัลนะฮะ ก็คือรางวัลยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งนะฮะ หมวดบุคคลสังคม
ค่ะ
นี่แล้วตามมาด้วยอีกหนึ่งรางวัลนะครับ รางวัลผู้เข้าชมสูงสุดอันดับที่3เลยทีเดียว
อยู่บนโต๊ะนี้แล้วนะคะ
นี่กว่าไปทั้งหมด2รางวัลเลยนะฮะ นี่ฮะรางวัลดูแบบทรงคุณค่ามากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมไม่กล้าตั้งผมกลัวมันหล่นเลยนะฮะ ใส่กล่องสวยๆเหมือนเดิมดีกว่านะครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับเว็บไซต์ Mthai ด้วยนะคะสุดยอดมากๆเลย
สุดยอดมากๆเลยเว็บไซต์ของเราเว็บไซต์นี้นะฮะ ปีหน้าอีกหลายรางวัลแน่นอน การันตี
แน่นอนค่ะ เพราะว่าคนนี้เข้าชมแบบล้นหลามนะ
เยอะแยะผมดูทุกวันเลย
เหมือนกันเลย
ยิ่งรายการเราดูทุกวันเลยยิ่งดีเลยนะ
ใช่ค่ะอ่ะ เข้าถึงช่วงขยี้ข่าวเด่นกันดีกว่าค่ะ
<laughs> อ่ะ
อันดับที่ 5 ค่ะ วันนี้นะคะ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถ่ายแฟชั่นวิวของจีน
โอ้โห
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักของชาวจีนนะคะ หลังจากมีการถ่ายแฟชั่นวิวกึ่งนูดที่วัดขงจื้อ
วัดขงจื้อ
ใช่ค่ะ ในมณฑลซานซีประเทศจีนนะคะโดยมีการจัดอยู่หน้าอารามเลย
ครับ
เป็นกิจกรรมที่ให้คนที่ชอบการถ่ายภาพนูดหรือว่าถ่ายแฟชั่นวิวเนี่ย มาถ่ายรูปสามสาวนางแบบ
อ๋อเป็นอีเวนต์จัดขึ้นมาเพื่อถ่ายรูป
ใช่แบบว่าเป็นแบบแต่งน้อยห่มน้อยแล้วก็แบบถือพัด
โอ้โห
เพ้นตัวเป็นลายดอกไม้แต่ไม่ใช่อัวนะ
อย่างที่เห็นในภาพ อ๋อไม่ใช่ลื้อเหรอ
นี่ค่ะมีภาพด้านข้างนะคะแบบว่า
ไม่ใช่โจอี้นะ
ก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทั้งที่ผู้จัดเนี่ยเขามีการบอกแล้วนะคะ
โอ้
ว่าห้ามเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 เข้าร่วม แต่
จัดเรตติ้งแล้วด้วย
ใช่จัดแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่เหมาะสมอย่างอยู่ดีนะคะ เพราะว่าขงจื้อเนี่ยท่านเป็นปราชญ์ชาวจีนผู้ยิ่งใหญ่ การทำอย่างนี้ถือว่าเป็นการแบบไม่ให้เกียรติ แล้วก็ถือเป็นการ แบบเหยียดหยามจารีตของจีนเขา
ถูกนะฮะจริงๆมีหลายที่ให้ไปจัดงานอย่างนี้ได้นะ
ใช่แล้วเขายังอ้างอีกนะคะคุณผู้ชมคะว่าเป็นการจัดกิจกรรมเป็นระดับ
ว่า
high class
high class
สำหรับผู้มีรสนิยมสูง
ชั้นสูงเท่านั้น แบบเราๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่ามันก็ยังไม่เหมาะอยู่ดีเพราะว่าที่อื่นก็สวยได้ไม่ใช่ที่วัดอย่างเดียว
ไม่เหมาะ นะฮะ คือเมื่อก่อนผมอ่านข่าวเมื่อวานก่อนเนี่ยมีข่าวที่แบบว่าประเทศไทยเนี่ยมีงานจัดหล่อพระเนี่ยแล้วมีโคโยตี้ไปเต้นด้วยโอ้โหอย่างนี้ผมว่า
อ่ะ อันนี้ก็ยิ่งเสื่อมเข้าไปใหญ่
ใช่ผมว่าแบบที่อื่นดีกว่านะครับงานอย่างนี้นะฮะจัดได้หลายๆที่อยากจัดในวัดเลยดีกว่านะครับผมมา
ก็ไม่เหมาะสมนะคะ ใช่ค่ะ ไปอันดับที่4กันเลย
อันดับที่ 4กันแล้วนะฮะอันดับที่4นี่นะครับผมเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องใหญ่ๆโตๆนะอ่านแล้วหนักอกหนักใจเลยทีเดียว
ทำไมคะ
นะฮะสาวมะกันท้าชิงนะครับหญิงหน้าอกใหญ่ที่สุดในโลก
โฮ้ยจริงมะเนี่ย
โอ้โห
ทำไมมันน่าหวาดเสียวขนาดนี้การท้าชิงอันนี้เหมือนมวยเลยนะ
ใช่แล้วนะฮะโดยนางสาวเชลซีชามนะครับนางสาวผู้นี้นะฮะทำอาชีพนะครับนักเต้นระบำเปลื้องผ้าวัย 35 ปีนะครับผมจากสหรัฐอเมริกาคนนี้เองนะฮะเดินอย่างมั่นใจเข้ามาเลยนะฮะได้กล่าวอ้างอย่างภาคภูมิใจนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีหน้าอกใหญ่ที่สุดในโลกโอ้เชื่อหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ มีภาพให้ชมด้วย หุย เชื่อมาก
โดยตอนนี้กำลังรอคอยนะครับให้ Guinness Book เนี่ยมาตรวจสอบอยู่นะฮะ โดยในรายงานระบุว่านะครับนางสาวเชลซีผู้นี้นะครับผมตอนอายุ 20 เนี่ยเคยผ่าตัดเสริมหน้าอกมาทีหนึ่งนะครับให้เป็นระดับใหญ่ครับดี
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น1ปีนะฮะ1ปีถัดมาเนี่ยเธอก็ทำอีกรอบนึงฮะ เปลี่ยนเป็นระดับครับ HH
HS
HH เลย
ผู้หญิงไทยนี่บางคน A ยังไม่ถึงเลยนะ
ไม่ถึง A เลยเหรอ
นี่ไป H เลย นะ
A B C D E F G H เลยนะฮะซึ่งแต่ว่ายังก็ตามเธอทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ากฎหมายเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายแล้วนะฮะ
โอ้โห นี่ผิดกฎหมายเลยนะคะ
ผิดกฎหมายแล้วนะครับผมแต่เธอยังบอกนะไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเพราะว่าเธอบอกว่าหน้าอกของเธอเนี่ยมีสารที่กระตุ้นนะครับให้หน้าอกเธอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเดือนละ1
ค่ะ
นิ้ว
นี่ยังไม่พอนะ
ยังไม่พอ
ไม่ค่อยโลภเลยนะ
เธออยากเป็นที่หนึ่งของโลกนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยคนที่มีขนาดใหญ่สุดในโลกอยู่เนี่ยเธอชื่อว่านะครับแม็กซี่มาวนะฮะเป็นนางแบบแนววาบวิวชาวอเมริกานั่นเองคือประเทศนี้นี่เขาบอกว่าต้องขอที่หนึ่งของโลกนะเรื่องนี้นะให้ใครไม่ได้เลย
อ๋อ โอ้โหถ้าใหญ่ขนาดนั้นต้องคานแล้วอะค่ะคงจะเดินไม่ไหวแล้วนะ
นะฮะ
ไปสู่อันดับที่3กันเลยดีกว่านี่เป็นเรื่องน่ายินดีมากๆเลยนะคะสำหรับหนุ่มน้อยนะคะไม่น้อยแล้วแหละ
ครับผม ไม่น้อยละ
เป็นหนุ่มแล้ว
อืม
ยังสู้สำหรับที่เขาเนี่ยเป็นคนที่พิการ
อืม
แต่ว่าเขาเนี่ยใช้ตัวเองอ่ะขึ้นไปรับปริญญาบัตรโดยใช้เครื่องช่วยเดิน
อ๋อ อ๋อสุดยอด
ค่ะเหตุเกิดที่เป็นชาวอเมริกันนะคะชื่อว่าออสตินวิทนีย์ค่ะอายุ
ครับผม
22 ปีค่ะเป็นนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ค่ะของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบอร์กลีย์นะคะเขากลับมาเดินได้อีกครั้งหลังจากใช้เครื่องช่วยเดินในการขึ้นไปรับปริญญาบัตร
อืม ครับ
เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลย
โอ้ยินดีนะมหาลัยนี้ดังมากเลยนะฮะเบอร์กลีย์เนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วเขาเนี่ยใช้เครื่องช่วยเดินที่ชื่อว่า exoskeleton นะคะเป็นเครื่องช่วยเดินที่นายโฮมายุนเคเซโรนีนะคะเป็นศาสตราจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาลัยเดียวกันนี่แหละ
ครับ ครับผม อ๋ออาจารย์ทำให้
ใช่
อ๋อ ดังที่เห็นในภาพนี้เลยนะฮะเป็นแบบเป็นโครงเหล็กมานะ
โอ้โห ใช่ค่ะแล้ว แต่เขาเนี่ยใช้เครื่องช่วยเดินเนี่ยมาระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่เขากล่าวว่าวันนี้เป็นวันที่วิเศษที่สุด
ครับผม อ๋อ
วันที่เขาขึ้นรับปริญญาเนี่ยค่ะเขาบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากมันทำให้เขารู้ว่าหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยเขาสามารถทำทุกอย่างได้เลยเพราะแม้กระทั่งเรียนจบปริญญาตรีเขายังทำได้
ถูกต้องเนี่ยด้วยร่างกายที่แบบว่าพิการด้วยนะ
ใช่แต่หัวใจเนี่ยไม่พิการเลยหัวใจเต็มร้อย
ไม่พิการเลยใช่ถูกต้องรายการนี้แบบจะนำเสนอเรื่องราวอย่างนี้หลายหลายครั้งแล้วนะเกี่ยวกับคนที่แบบว่ามีแบบว่าอุปสรรคทางเรื่องการเรียนอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องเรียนให้จบให้ได้
ใช่ค่ะก็ ใช่ค่ะ
งั้นน้องๆทุกคนนะฮะที่รายการนี้อยู่นะเรียนให้จบนะครับสู้ๆนะอย่ายอมแพ้ง่ายๆนะครับผม
ค่ะ นี่ขนาดเขาสูญเสียขาทั้งสองข้างเลยนะคะเขาก็ยังสู้จนเรียนจบได้นี่ก็เป็นตัวอย่างดีๆสำหรับผู้พิการที่มีหัวใจสู้ค่ะ
ใช่ ถูกต้องฮะ
ไปสู่อันดับที่สอง
สู่อันดับที่ 2กันเลยดีกว่านะครับโอ้โห
อุ้ยความร้อนแรงมันห้ามกันไม่ได้
ร้อนแรงมากๆเลยทีเดียวอันดับที่ 2 นี้นะฮะ
นอกจากปากแดงแล้วเนี่ยยังมือแรงอีก
ยังมือแรงอีกนะฮะวันนี้ผมกลัวซะเหลือเกินนะฮะจะโดนเขาทำอะไรหรือเปล่านะฮะ
<laughs> ค่ะ
อันดับที่2ครับยังอยู่ในช่วงของความซาบซึ้งอยู่นะฮะกับความรักครั้งนี้นะครับผมคือซึ้งนะครับเจ้าของสุนัขช่วยสุนัขกำลังตกหน้าผาสูง200ฟุต
จริงปะเนี่ย
รักหมามากๆเลยนะฮะ
แต่ว่าไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือยังไม่เสียชีวิตนั่นเองโอเคนะฮะสุดท้ายสุดซึ้งนะครับผม
ค่ะ อ๋อมีภาพให้ชมด้วย
อย่างในภาพนี้นะฮะคือเจ้าของสุนัขนะครับสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์ตัวนี้นะฮะพร้อมเจ้าของเนี่ยตกหน้าผาลึกถึง200ฟุตด้วยกันหรือ61เมตร
โอ้โห
เฮ้ยถือว่าลึกมากๆเลยนะฮะคือตกไปทั้งคู่เลย
ลึกมากคือสุนัขตกไปก่อนแล้วคือเจ้าของเนี่ยกระโดดลงไปช่วย
ใช่ ถูกต้องนะฮะคือหมาตัวนี้นะครับชื่อออสการ์นะครับโดยเจ้าของเขานะฮะวัย53ปีก็อายุมากแล้วนะฮะมีหมาก็รักหมามากเลยนะฮะกำลังเดินเล่นอยู่นะครับแล้วสุนัขของเขาเนี่ยก็พลัดตกลงไปในหน้าผาข้างๆทะเลแห่งหนึ่งนะฮะในประเทศอังกฤษนะครับหลังจากนั้นเจ้าของก็รักหมามากก็เลยกระโดดลงไปช่วยของหมาเลยแต่พลัดตกลงไปด้วยกันทั้งคู่นะฮะอย่างที่เห็นในภาพนะครับสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ภรรยาของเขานะฮะก็โทรเรียกเจ้าหน้าที่แบบกู้ภัยมาช่วยเอาคอปเตอร์มารับเลย
โอ้เป็นเรื่องน่ายินดีนะที่เขาไม่เสียชีวิตกันไป
ก็ซาบซึ้งนะตอนนี้ก็แบบว่าบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง
โอ้โหโชคดีมากๆเลยแต่ว่าไม่ใช่ว่าใครจะโชคดีอย่างนี้ทุกคนนะคะ
คือความรัก ถูกต้องเนี่ยก็ต้องระวังกันนิดนึงนะฮะแต่อย่างน้อยเนี่ยเห็นเลยว่าความรักของคนกับสัตว์เนี่ยไม่มีแบบว่าสิ้นสุดจริงๆคือรักกันได้นะฮะมากๆด้วย
ค่ะ ไปสู่อันดับที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะกระทรวงคมนาคมนะคะสั่งเร่งจัดระเบียบรถตู้
หนึ่ง โอ้ รถตู้ใกล้ตัวมาก
ใช่ค่ะใกล้ตัวมากๆเลยนายสุพจน์ ทรัพย์ล้อมนะคะปลัดกระทรวงคมนาคมค่ะในฐานะที่เป็นกรรมการนะคะในการจัดระเบียบ
ครับผม อ่ะ
ของจราจรในกรุงเทพ
ครับผม
เขาได้เปิดเผยว่าเขาได้มีการปรึกษาหารือกับกทมเพื่อที่จัดระเบียบรถตู้เพราะว่ารถตู้เนี่ยมันทำให้เกิดรถติดเหลือเกิน
ว่า เขาจอดกันอย่างไรเห็นในภาพนี่เองถูกไหม
ใช่ค่ะบริเวณถนนพหลโยธินนะคะหน้าจตุจักร
ครับผม อ๋อ เจอบ่อยตรงเนี้ย
เขาก็บอกว่าได้มีการจัดระเบียบแล้วว่าให้ไปจอดข้างในลานจอดรถ
อืม
ที่ใกล้ๆกับที่ซ่อมรถ BTS รถไฟฟ้า BTS
อ๋อยังว่างอยู่
ค่ะ ก็ให้ไปจอดตรงนั้นแทน
เออ
เขาก็บอกว่านโยบายนี้นะคะ จะเร่งทำให้เสร็จเร็วๆนี้เลย
อุ๊ยเอาใจช่วยเลยนะอยากเสร็จเร็วๆมากๆเพราะว่าจริงๆรถตู้ผมโดยสารบ่อยนะ
ใช่ เพราะว่า รถตู้เนี่ยมาจอดเยอะๆเนี่ย คนก็แบบรถติดกันเลยนะ
ถูกมันหายไปเลนนึงถนนหายไปเลนนึงเลยอย่างในภาพนี้นะครับแบบว่าเลนรถเมล์รถตู้จอดเต็มเลยเห็นไหมฮะแล้วก็แบบรถเมล์ก็จะมาจอดไม่ได้ต้องมาเลนที่2เลนที่3อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช
รถก็จะติด่มากเลย
ตรงนี้แบบว่าการจราจรคับคั่งมากๆ
<laughs> ติดตลอดช่วงนี้นะครับพูดถึงรถตู้นะผมนั่งบ่อยมากเลยนะ
โจอี้ก็นั่งบ่อยนะ เพราะว่าเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์ไง เราจะแบบนั่งรถตู้แบบไปเลยที่ธรรมศาสตร์รังสิตที่ท่าพระจันทร์ก็จะนั่งรถตู้เอา
เออ เออ คือรถตู้นี่ถือว่าเป็น เดินทางที่รวดเร็วมากๆเลยและสะดวกด้วยนะผมว่านะฮะ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยจะมีแต่รถเมล์ใช่ไหม
ใช่
แบบว่าแบบเมื่อยรักแร้เลยนะ
<laughs> มือรักแร้เลย
เมื่อยรักแร้ไม่พอต้องดมกลิ่นรักแร้คนข้างๆด้วยนะ
ของผมหรือเปล่า
เอ้าห
<laughs> ไม่แน่
รือใช่
ไม่แน่
ถึงว่าตอนนี้ยังมีกลิ่นอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมเอ้า
โอ้ยมันนานไปละมันนานไปละคือเมื่อก่อนเนี่ยก่อนจะมีรถตู้เนี่ยคนก็ต้องขึ้นรถเมล์อย่างเดียวถูกไหมรถไฟฟ้าก็ไม่มีด้วยก็อาจจะบนรถเมล์แน่นมาก
ใช่ ค่ะ
จนวันนี้มีรถตู้มาช่วยแล้วนะแบ่งเบา
สะดวกสบาย
สะดวกสบายขึ้นเยอะเลย
แล้วก็ราคาไม่แพง
25 บาทพอจ่ายแล้วบางทีถูกกว่านั่งรถเมล์อีกนะ
ใช่ ใช่ไปทุกที่เลยนะ
ถูกต้องเพราะงั้นรถตู้เนี่ย
ตรงไหนมีป้ายมีรถเมล์รถตู้แล้วนะเดี๋ยวนี้
ใช่แล้วก็รวดเร็วด้วยนะแบบเย็นๆสบายๆนะฮะแต่อย่างไรก็ตามมันมีประโยชน์เนี่ยก็ต้องมีส่วนที่เป็นโทษด้วยเหมือนกันอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคนใช้งานเลย
รวดเร็วด้วย ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
คือพอคนใช้เยอะเนี่ยรถตู้ก็เลยมีเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ พอเรื่อยๆแล้วเนี่ย
ก็ทำให้รถติดอีก
ถูกก็เลยมาซะเยอะเลยทีเนี้ย
ก็ควรจะ
จอดกันซะแน่นเลย
จัดระเบียบกันให้เรียบร้อย เพราะว่าพี่ๆรถตู้เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปจอดตรงไหนดี
ถูก อืม
มันไม่มีที่จอดไง แต่พอมีการจัดระเบียบอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้รถน่าจะคล่องขึ้นนะ การจราจรก็คงจะคล่องขึ้นค่ะ
ถูกต้อง ก็ต้องพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะสำหรับการจัดระเบียบรถตู้นะครับก็ขอให้ทำเสร็จเร็วๆแล้วกันนะฮะจะรอใช้อยู่
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็น โครงการที่ดีอีกโครงการหนึ่งนะคะ ยังไงเอาใจช่วยให้เสร็จเร็ว
ดู SMS ดีกว่าไหมฮะว่ามีใครเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับการใช้หุ่นยนต์ในการทำงานนะครับอายครับ
ๆค่ะ บายไอบีบอยแบบบายบาย KTDJ ไก่
อ๋อ
KFC คุณการ
อันนี้เช็คชื่อนะฮะ เช็คชื่อ
คุณป๊อป ฮัลโหลค่ะ
ทักทายเช่นกันครับน้องโซดาหวานจากแปะชลบุรีนี
โซดาหวานส่งมาด้วยนะคะ
่ เจอเขาบ่อยแล้วนะหลายรายการหลายวันแล้ว
เมื่อกี้วันนี้ยังไม่มีน้องมากมายนะ ปกติจะมีน้องมากมาย
น้องมากมายมีชื่อน้องมากมายด้วยฮะ
ใช่ค่ะ มาเชียร์นิดนึง ส่งมาด้วยนะคะว่าเห็นด้วยหรือไม่ว่า robot ทำงานแทนคน อ๋อ
น่าสนใจทุกวันนี้ก็มีอยู่บ้างแล้วเหมือนกันนะแค่ยังไม่เยอะถึงกัน
ทักทาย
ทักทาย ตั้มและพี่แปะชนโซดาหวานอีกแล้วนะฮะคนนี้ส่งมาประจำเลยเป็นแบบขาประจำของรายการขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
โซดาหวาน ค่ะ
ช่วยดูส่งมาเกี่ยวกับ topic บ้างก็ได้นะเราอยากรู้ความเห็นไงช่วงหน้าจะได้แบบว่า
ใช่ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยประการใดส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ
ช่วงหน้าจะได้แบบว่าตบตีกันได้ถูกต้องนะฮะ
จะได้เป็นไอเดีย
มีไอเดียมีแบบมีพรรคมีพวกแล้วผมต้องหาพรรคพวกก่อนแล้วใน SMS ผมก็ได้
เจะยังไม่อยากเถียงกับพี่นิวเลยนะ
ทำไมอ่ะ
รอช่วงหน้าดีกว่า ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
ช่วงหน้าโดนแน่ๆ